คนแบบนี้อะเหรอ จะไปเป็นตัวแทนผู้นำคนอื่นเขาอะ ลูกตัวเองแม่ยังไม่เข้าใจเลย แล้วแม่จะไปดูแลใครเขาได้
นี่เธอไม่เข้าใจจริงๆใช่ไหมว่าทำไมตอนนั้นฉันต้องการให้เธอกับกัญญาแยกกัน
กัญญา เป็นอะไร
เราจะทำยังไงกันดีอะพี่พาลี
ไม่ต้องกลัวนะ
กัญญาไปเปลี่ยนชุด เดี๋ยวไปโรงพยาบาลกับแม่แม่นัดหมอไว้แล้ว
เราจะทำแบบนั้นกันจริงๆเหรอครับ
แล้วคิดว่ายังไงมันไม่มีหรอกนะไอ้คำว่ามีได้ก็เลี้ยงได้มีแต่มันจะพังทั้งคู่เข้าใจไหม
แต่ว่าจะให้ผมทำไงก็ได้ครับหรือจะวิธีไหนก็ได้อะเท่าที่ผมจะทำได้ดีที่สุดอะยังไงก็ได้ครับ
ทำยังไงดีอะเหรอ ฉันมีให้เธอเลือกสองทาง ระหว่างโดนข้อหาพรากผู้เยาว์กับไม่ต้องมาเจอกัญญาอีกเลย หวังว่าครั้งนี้เธอคงจะไม่เลือกผิดอีกนะ
แม่
ลุกขึ้น
แม่
ไปเดี๋ยวนี้เลย
พี่พาลี
ผมขอโทษไปแล้วเป็นร้อยครั้ง แต่ผมก็ยังจะทำแบบนั้นต่อไป ผมจะไม่ขอให้คุณยกโทษให้ แต่ผมจะไม่กลับไปทำผิดอีก
ไม่ทำผิดอีกไปตลอดชีวิตอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่มีใครทำได้หรอกพาลี
ผมจะค่อยๆพิสูจน์ตัวเอง จะทำให้คุณเห็นว่าผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว มันอาจจะใช้เวลาเป็นปี สองปีหรือสามปี ผมก็พร้อม
งั้นก็ห้าปี รอกัญญากลับจากอเมริกาก่อน กัญญาไปรับวีซ่าจะบินพรุ่งนี้
แม่ ทำไมทำแบบเนี้ย ทำไมไม่ให้น้องเลือกเอง
แม่เคยให้น้องเลือกเองแล้วแต่ครั้งนี้แม่ขอเลือกบ้างก้อง แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ เรื่องบ้านเก่าของแม่ที่ก้องเอาไปใช้จัดปาร์ตี้ แม่ขอคืน แม่ไม่อยากให้ก้องทำอะไรแบบนั้นอีกมันมีแต่จะสร้างปัญหา
แล้วแม่เคยถามน้องไหม ว่าน้องเขาอยากไปหรือเปล่าแล้วแม่เคยถามผมปะ ว่าผมอยากทำอะไรอ่ะ ทำไมชีวิตทุกคนต้องขึ้นอยู่กับแม่วะ คนแบบนี้อะเหรอ จะไปเป็นตัวแทนผู้นำคนอื่นเขาอะ ลูกตัวเองแม่ยังไม่เข้าใจเลย แล้วแม่จะไปดูแลใครเขาได้